ใส่เป็นแนวทางให้ดูกันครับ นี่นะฮะวิธีการใส่ก็เหมือนที่ผมบอกตลอดเลยนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับเวลาใส่ บางคนนี่ใส่มาถึงตรงนี้นี่บอกว่าใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าดึงลงมาอย่างนี้ ถ้าดึงลงมาอย่างนี้ยังไงก็ไม่เข้านะครับ ดึงลงมาอย่างนี้ยังไงก็ใส่ไม่ได้ครับ เหมือนที่ผมบอกครับ ถึงตรงนี้ให้เราบีบเข้าไปตรงนี้เลยฮะ บีบเข้าไป แล้วก็มาปิ้นฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ กดไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็มาปิ้นฝั่งนี้ออกครับ นี่ฮะ กดไว้อย่างนี้ครับ ปิ้นไล่ลงมาเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ ฝั่งนี้ครับ กดไว้ครับ ปิ้นค่อยๆไล่ลงมานะครับ นี่ฮะ มันจะฟิตมากนะครับ นี่ ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ มันเหลือแค่นี้เราก็สอดมือเข้าไปด้านในฮะ แล้วก็ดึงเข้าครับ โอ้ ตัวนี้ฟิตมากครับ ฟิตจริง ๆ ตัวนี้ โอ้โห คนที่ใส่ไม่เป็นผมบอกได้เลยว่าใส่ไม่ได้แน่ๆ แต่ฟิตครับ โอ้โหแน่นปึ๊กอ่ะ คือขยับไม่ได้อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วขยับไม่ได้เลยแหละตัวนี้ ฟิตเป๊ะฮะ ยิ่งพวงมาลัยใหญ่ๆเหมือนรีโวยิ่งพวงมาลัยใหญ่ๆของยิ่งพวงมาลัยรีโวมันจะใหญ่อยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปโอ้โหฟิตเป๊ะเลยฮะนะครับ ตัวนี้ก็จะนี่นะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ ลองดูกันนะครับ ตัวหนังสวยครับ เป็นหนังไมโครไฟเบอร์สวยงามครับนี่ หนังไม่ได้ขี้เหร่ครับ เวลาสัมผัสก็น่าจะสัมผัสง่าย จับถนัดกระชับมือแน่นอนฮะนี่ ใครที่หาปลอกหุ้มพวงมาลัยอยู่นะครับ ปั๊มโลโก้อีซูซุโตโยต้าฮอนด้ามาให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ปั๊มโลโก้อีซูซุปั๊มโลโก้โตโยต้าใส่โลโก้อีซูซุใส่โลโก้โตโยต้าใส่โลโก้มิตซูบิชิใส่โลโก้ฮอนด้ามานะครับ ใครใช้รุ่นไหนลองเข้าไปเลือกกันดูนะครับ เป็นลายใหม่นะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนี่นะฮะถือว่าสวยของเขาอยู่นะ ตัวนี้จะฟิตเป๊ะเลยนะฮะตัวนี้จะฟิตกระชับมากครับ ถามว่าหนังนี่เกรดเดียวกับตัวนี้ไหมนะครับ หนังตัวนี้จะเป็นแบบเกรดนิ่มนะครับ หนังตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นหนังเกรดนิ่มนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหนังเกรดหยาบนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมรีวิวไม่ตรงปก ตัวนี้จะเป็นเกรดหยาบนิดนึงแต่สัมผัสก็สบายเหมือนกันครับ แต่หนังตัวนี้จะเป็นเกรดหนังไมโครไฟเบอร์นะฮะนี่นะครับ หนังตัวนี้จะเป็นเกรดนิ่มนุ่มหนุบ <laughs> นี่นะฮะเวลาสัมผัสตัวนี้จะนิ่มกว่านะ ตัวนี้จะออกด้านๆนิดนึง แล้วก็แล้วแต่คนชอบอะครับ ชอบลายนี้ก็ซื้อไปใส่ก็ไม่ผิดหวังครับ ตัวหนังนะ หนังสวยครับโอ้ยแน่นมาก โอ้ my god